แม่โทรไปหามันอยู่มันไม่รับสาย
สรุปแล้วรหัสเข้าช่องนี่ไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ยรหัสมันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เข้าไม่ได้
รหัสมันคือที่เขาบ่ได้เด้อ
ว่าเขาว่าเข้าใจ
ครั้งล่าสุดผู้ใดเป็นคนเข้า
มื้อนี้มาถึงถิ่นพ่อครูค่ะ
ช่อง
มาบุกถึงถิ่นเลย
มือถือ อืมต้องคุยกับไอ้ตัวนี้
ผู้ใดเข้ามาแวะทักทายเด้อจ้า
มันบ่รับสาย
คุยกันเด้อ
ไม่รับสาย
กรอกทุกตัวเลยไหมพี่ละ ทุกตัวแล้วไม่ได้สักตัว
เรื่องมันบ่รับสาย นี่แหละแก้วอุตสา
สิบเอ็ดคนชมสวัสดีค่
ป้า
ป๊า
โท
ะ
ด คนหลายแท้ของพี่ใหม่
ษป้าโทษ
ไปของพี่ใหม่เบิดแล้วล่ะ
ถึงไหนแล้วอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เชียร์ทอดใส่แล้วนี่
รหัสไม่ถูกต้องลองอีกครั้ง
โอ้อ่าโอเคครับขอบคุณครับขอโทษครับ นี่ไม่ได้เขียนเอาก่อน
เอาให้เราเบิ่งก่อน
อัน คนสายพันธุ์กัน
เอาลองกรอกเบิ่งท่านประธานหาสิได้ตัวนี้ นี่จดไว้นี่
<laughs>
เป็นเสียงเมียเราบ่
เออไปเป็นเมียเราบ่
บ่บ่บ่ บ่แม่นบ่แม่น
ฮัลโหล
เดี๋ยวจะโทรถามเขา
คุยกันได้เด้อจ้า
จนซื้อวันนี้เช็คอยู่ ที่สิเปลี่ยนเบอร์
อันอย่าลืมกดไลค์ให้ได้เด้อค่ะ
มีผู้อยู่บ้านนี่ล่ะ
เขา เขามาจอบก็กดไลก์ให้แหน่เด้อค่ะ
จ้า
เด้อ
เคยไปขอ
กำลังหาชั่วโมงจ้า
นะ เอฟ ซี สิ ใหม่
โธ่ บ่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เอิ้นไป
สุดปัง
อืม
Shut down.
เดี๋ยวหาอยู่เพราะว่าแม่โทรไปหาอยู่เขาไม่รับสาย โทรไปหาหมอนั่น หมอที่เฮาให้ซอย เขาไม่รับสาย